สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon Village นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock ครับผม ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเติมกาวกระป๋องที่สามนะครับ ไม่รู้ว่ากว่าเกมจะ เอ่อเป็น Production จริงๆนะครับ เปลี่ยนจาก Early Access เป็น Production เนี่ยนะครับ จะหมดกาวไปกี่กระป๋องนะครับ แต่วันนี้ก็เหลือเชื่อนะ ผมเข้าไป เรียกว่าตอนเช้าเพิ่งเข้าไปบ่นนะครับ ใน Discord ครับว่า Mira เนี่ยยืนอยู่นานแล้วนะครับ ช่างน่าจะไม่ว่างนะครับ ไม่มาสร้างร้านให้สักทีนะครับ ไม่ทันไรครับตกเย็น ปรากฏว่าคลิปแอบเล่นหกอ่าปล่อยออกมาซะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์นะครับว่าแอบเล่นหกนะครับ มีจุดไหนที่น่าสนใจและเป็นจุดสังเกตกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มคลิปแล้วก็จะหยุดเป็นระยะนะครับ
พี่เดฟคะ Mira เนี่ยเขายืนนานแล้วนะเขาใช้ได้หรือยังคะ
ใช้ได้แล้วสิ มาเดี๋ยวพี่สอนใช้ แต่ว่าก่อนที่เราจะคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ย ต้องกดเคลมก่อนนะ
อืมเพราะว่าถ้าเราไม่กด เอ็น พี ซี จะไม่คุยด้วย
ใช่ เราต้องกดเคลมก่อน
<laughs>
ทีนี้พอเคลมเสร็จก็สามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ได้แล้วครับ
อืม
Mira เนี่ยจะเป็น
โอเคครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า Mira เนี่ยมีแท็บนะครับทั้งหมดสามแท็บนะครับ Craft Jewel นะฮะ Combine Gem Shard นะครับ แล้วก็ Reroll Jewel นะครับ ในคลิปนะครับทำการอธิบายสองแท็บก็คือการ Combine Gem Shard กับตัว Craft Jewel นะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวฟังจากทาง Developer ของทาง Morning Moon แล้วกันนะฮะ
เป็นร้านที่เกี่ยวกับระบบ gem แล้วก็ Jewel ทั้งหมดครับ
อืม
ในส่วนฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นการรวม gem shard ที่เรามี
อืม
ให้กลายเป็น gem เม็ดใหญ่ หน้านี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เม็ดไหนในการรวมบ้าง ก็ใส่ได้เลย
แล้วมันต้องใช้กี่เม็ดเหรอคะ
ก็ สิบ gem shard จะกลายเป็น gem เม็ดใหญ่ หนึ่งอันครับ
อ๋อแล้วเราก็มานั่งเลือกชิ้นที่เราต้องการ
ครับ แต่ว่าราคาของมันจะเป็นการสุ่มใหม่นะ ไม่ใช่รวมกัน
อ๋อแล้วราคาของชิ้นใหม่ก็คือหกถึงแปดที่โชว์อยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าเราอยากยกเลิกเนี่ยเราก็กดกากบาททางฝั่งซ้าย
ครับผม
อ๋อ
แล้วพอเราเลือกครบ สิบ เม็ดเนี่ย ก็กด craft เพื่อรวมกันเป็น gem เม็ดใหญ่
อืมแล้วหน้า
ครับตรงนี้ขออนุญาตหยุดนิดนึงนะฮะ ราคา หกถึงแปด นะครับ โดยการสุ่มหรือ แรนดอม นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ จุดณจุดนี้นะฮะ จะเห็นว่าตัว Sapphire นะครับ ราคาอยู่ที่ช่วง ศูนย์จุดหกแปด นะครับ จนถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปด เนาะ ก็กำไรสามลูมิครับ แต่ต้องบอกเลยว่าระดับ Epic เนี่ย ไม่ได้หาง่ายนะครับผมนี่เปิดมาหลายกล่องละ ผมได้แค่ Ruby นะครับ กับ Sapphire มาอย่างละอันนะครับ หายากครับระดับ Epic ขึ้นไปนะครับแล้วยิ่ง Legendary เนี่ยยิ่งยากมากๆนะครับการที่จะรวมให้ได้สิบเนี่ย ผมว่าต้องไปซื้อมาจาก Megaland นะฮะแล้วก็เอามารวม นะฮะน่าจะมีโอกาสมากกว่าไปเปิดเองนะครับตรงนี้นะครับ แล้วยิ่งเป็น ระดับอื่นเนาะ Amber อย่างเงี้ยสิบอันนะครับมารวมเพื่อได้ Amber ใหญ่อันนี้ไม่แน่ใจว่าราคา min กับ max มันจะอยู่ที่ช่วงเท่าไหร่เนาะแต่คือยังไงผมก็มองว่าขาดทุนแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะทำให้มีโอกาสเนาะ เรียกว่ามีโอกาสในการได้ Jewelry ที่เราต้องการ อาจจะมากขึ้นนะครับกว่าการที่ไปเปิดกล่องตรงๆนะครับแล้วก็การที่ไปซื้อเพชรอัญมณีตรงๆนะครับจากในเมกะแลนด์เนี่ยราคามันจะสูงกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้อง ในกลไกตลาดมันจะทำงานของมันเองนะในมุมมองของผมนะนะครับขออนุญาตไปต่อนะครับจากตรงนี้นะครับก็คือ อันนี้คือความจริงก็ตามที่กาวกันนะฮะกาวกันมาไว้อยู่แล้วว่าสิบอันรวมได้หนึ่งอันนะฮะก็เป็นตามนั้นจริงๆนะครับ
อืม แล้วหน้านี้ล่ะคะหน้านี้เขาเอาไว้ทำอะไรล่ะคะ
จะเป็นการสร้าง Jewel
อืม
Jewel เนี่ยจะเป็นเหมือนของสวมใส่ชิ้นใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้าครับ
ว้าวมีของเล่นใหม่แล้ว
ครับ ก็จะเป็นการบวก ability ใหม่ๆ
โอ้มี ability ซะด้วย
ส่วนวัตถุดิบก็อยู่ทางซ้ายมือครับ Lumber Jewel เนี่ยก็จะใช้ Amber สองเม็ด
อืม
แล้วก็ทองแดงกับเหล็กอย่างละ ห้าสิบ
อ๋อเสร็จแล้วเราก็ต้องจ่ายค่าลูมิในการ craft ด้วย
ครับผม มากดครับดู
แล้วไอ้ตัว Jewelry เนี่ยมันเอาไปใส่ตรงไหนล่ะคะ
อ๋อ มันจะมาใส่ตรงที่ของสวมใส่ที่เราตีบวกถึงระดับที่มีซ็อกเก็ตอะครับ
อืมยังไงนะ
อ่ะก่อนจะไปตรงนั้นนะครับขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้น่าสนใจฮะเพื่อนๆ Lumber Jewel นะครับ ก็คือใช้ Amber สองเม็ดนะฮะ รวมกับตัว Iron นะครับกับตัว Copper นะครับอย่างละ ห้าสิบนะฮะแล้วก็เสียสาม Rumi เนาะครับเพื่อ craft นะครับ ออกมาเป็น Lumber Jewel ซึ่งมี ability นะครับตรง ability นี่น่าสนใจนะฮะ อย่าง Amber ตัว Lumber Jewel ตัวนี้เนี่ย Wood Chopping Damage บวกหนึ่ง นะครับ ก็แปลว่าช่วยเพิ่มพลังในการอของขวานเนาะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีอันที่สองครับคือเพื่อนๆเห็นที่เขาเขียนไหมฮะ Random Modifier นะฮะแปลว่าน่าจะสุ่มความสามารถ พิเศษของมันเนี่ย ขึ้นมาให้อีกอันหนึ่งแต่เป็นการ Random ฮะ Random Modifier อันนี้ผมผมเดานะผมเดานะครับ ว่าเขาจะสุ่มขึ้นมาให้ ว่า ไอเม็ดเนี้ยจะได้อะไรเพราะฉะนั้นในแต่ละเม็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เหมือนกันนะ นะครับความสามารถ ability ตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกัน โดยเขาจะ random มาให้ นะครับ ก็ดูจากในส่วนของ Jewelry ตรงนี้เนี่ย ก็น่าสนใจครับ อันนี้ก็น่าจะมาจาก Amber นะฮะ Pearl นะครับ Jade Onyx นะครับ ไล่ไปอันนี้ Aquamarine นะครับ อันนี้ Amethyst ใช่ไหมฮะ ครับ อืม นะครับ อันนี้ Ruby นะครับ ก็น่าสนใจครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ที่แล้วก็ในส่วนของไอ้ตรงนี้นะครับ Jewel ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ที่ซ็อกเก็ตนะฮะของขวานหรือค้อนของเรานะฮะเพื่อเพิ่มความสามารถของอตัวขวานและค้อนนะครับ ให้มีความสามารถมากขึ้นนะฮะทีนี้วิจารณ์นิดนึง Lumber Jewel เพิ่ม Wood Chopping Damage บวกหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจนะ แค่บวกหนึ่ง Damage หรือบวก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติผม Damage บวก ยี่สิบ อ่ะ Damage ผม ยี่สิบ บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆ ยี่สิบจุดสี่ เหรอ ยี่สิบจุดสี่ มันน้อยมากนะ น้อยมากนะครับ ยี่สิบจุดสี่ อืม ใช่ไหมอ่ะ ใช่สินะครับ ยี่สิบจุดสี่ ครับ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ อันนั้นต้องอสมมติว่าผมได้ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยได้สอง ยี่สิบ ผมก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ อืม ก็จะเป็น ยี่สิบจุดสี่ นะครับ ซึ่งก็มันไม่ได้ significant เนาะ แต่ถามว่า เออ แต่มัน significant กับผมนะ เพราะว่าตอนที่ผมไปตี Rock Golem อ่ะ ผมขาดแค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ เพื่อนๆ แล้วคือผมตีความจริงผมตีเขาแค่ หก ห้าหรือหกทีเนี่ยก็ตายแล้ว กลายเป็นผมต้องตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วต้องกินเลือดอ่ะ กลายเป็นผมต้องเสียเลือดไปอีกสามหลอด สามขวดอ่ะ เพื่อที่จะแบบตีพลังที่เหลือของโกเลมอีก ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เพื่อนๆ เออ บางทีมันมีจุดต่าง แปลว่าความจริงผมใส่อันเนี้ยเข้าไป เกิดความต่างแล้ว เลือดผมไม่ต้องเสียอีกสามขวดเล็ก อ่า นะครับ ก็มีประโยชน์นะ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ แล้วก็การใส่เข้าไปสอง สองซ็อกเก็ตสำหรับขวานและค้อนที่มีซ็อกเก็ตสองอันเนาะนะครับ มันก็จะเพิ่มจากบวกสองกลายเป็นบวกสี่ ก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับ เป็น ยี่สิบจุดแปด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในตัวอื่นๆก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีก ยิ่งกว่า Amber อีกนะครับ เพราะว่า Amber Pearl นะครับ Jade นะครับ แล้วก็ตัว Onyx เนี่ย มันเป็นแค่ระดับ normal เนาะ common นะครับ แร่ระดับ common นะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ
งกับเหล็กอย่าง
อ่าก่อนจะไปต่อนะครับเพื่อน
ละห้าสิบ
อ๋อเสร็จแล้วเราก็ต้องจ่ายค่าลูมิ
ๆผมลืมไปจุดหนึ่ง นะฮะ Reroll Jewel อ่าตรงนี้เกมไม่ได้พูดถึงทาง แอบเล่นไม่ได้พูดถึงนะครับ ผมผมเดาไว้สองอย่างนะเพื่อนๆผมเดาไว้สองอย่าง คือหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าถ้าเพื่อนๆจะเดาเป็นอย่างอื่นเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลย Reroll Jewel เนี่ยหนึ่งนะครับ ผมเดาว่าเป็นการเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการย่อยอัญมณีอ่ะจากที่เราเคยรวมอย่างเงี้ยเป็นการย่อยมัน มันย่อยอัญมณี reroll คือแบบ เหมือนย้อนกลับอ่ะ จากที่เคยผสมกันก็ย้อนมันกลับไปแตกมันออกไปเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะอย่างเช่นอันเนี้ยรวมกันด้วย Amber สองอันบวก Copper กับไอตัวเนี้ยแต่สิ่งที่ย่อยแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะได้เป็น อย่างอื่นหรือน้อยลงอันนี้เดานะครับหรือ อีกอันนึงผมเดาก็คือว่า Reroll Jewel เนี่ยก็คือว่าเป็นการสุ่ม random ตัว modifier ตัวนี้ใหม่ ซึ่งผมเคยเจอในเกมบางเกม นะครับก็คือเป็นการเรียกว่า random ใหม่นั่นแหละ random ไอความสามารถ ของมันใหม่ นะครับว่าจะเป็นความสามารถเรื่องอะไรอย่างเช่นเอ้ยเราไม่ชอบไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นการ random ใหม่อีกครั้งประมาณนี้นะครับก็ เดาไว้ประมาณนี้นะ Reroll Jewel เขาไม่ได้พูดถึงนะครับ
ในการ craft ด้วย
ครับผมกดครับดู
แล้วไอ้ตัว Jewelry เนี่ยมันเอาไปใส่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ มันจะมาใส่ตรงที่ของสวมใส่ที่เราตีบวกถึงระดับที่มีซ็อกเก็ตอะครับ
หึยังไงนะ
อ่ะ เดี๋ยวลองออกมาใส่ดูเลยก็ได้ กดปุ่มที่ของสวมใส่
ขออนุญาตอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะ เนี่ยสองตัวเนี้ย มันจะคล้ายๆกันใช่ไหมภาพเนี่ยเหมือนกันเลยเพื่อนๆแต่อันนึงเนี่ย
ที่เราตีบวกถึงระดับที่มี
เป็นฟอยล์ นะครับ มีพื้นหลังกับผิดนะเพื่อนๆสังเกต
ซ็อกเก็ตอะครับ
หึ
นะ
ยังไงนะ
กับแบบธรรมดา
เดี๋ยวลองออกมาใส่ดูเลยก็ได้
ซึ่งการใช้อุปกรณ์ในการ
กดปุ่ม Inventory ครับ
อืม
ทำเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันในการคราฟน่าจะไม่เหมือนกัน
นี่ครับ ในหน้านี้ ก็จะเห็นว่าเราจะมีช่องว่างอยู่ ซึ่งช่องว่างนี่แหละที่จะไว้ใส่ Jewel
แล้วก็ความสามารถผมว่าไม่เหมือนกัน
อืมแล้วถ้าเรามีซ็อกเก็ตเยอะๆช่องมันก็จะเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะใส่ได้ตามที่เรามีเลย ใส่ได้ช่องละหนึ่ง
โอเค
อ่าตรงนี้ก็เป็นการใส่เข้าไปที่ซ็อกเก็ตนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ อ่ามาแน่นอนนะพวกนี้เนาะ ซึ่งคุณสมบัติก็แน่นอนนะครับว่าดีกว่า แหวนไม้แน่นอนนะครับ ทั้งแหวนนิลแหวน Pearl นะครับ แหวนหยกนะครับ ต้องดีกว่าแน่นอนนะฮะแต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมีความสามารถ นะครับหรือ ability เนี่ยช่วยเพิ่ม damage หรือช่วยเพิ่มอะไรเนี่ยเท่าไหร่นะครับในแต่ละอันนะครับ ซึ่ง Mira มารอบนี้นะครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ แต่คิดว่าอีกไม่นานนะครับ อาจจะสิ้นเดือนนี้ไหมนะฮะ แต่การมารอบนี้เนี่ย โอเคเลยนะครับ ซึ่งซ็อกเก็ตเนี่ยควรจะมาแน่ๆแหละ ผมว่าถ้ารอบนี้อัปเดต patch แล้วซ็อกเก็ตยังคงใช้งานไม่ได้เนี่ย คน craft craft ขวาน craft อะไรเนี่ย เซ็งฮะ ไม่รู้จะ craft ไปทำไมนะครับ
แล้วแล้วจะเปิดให้ใช้เร็วๆนี้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะพี่ พี่ อ้าว
ครับ ก็จบแบบนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน แล้วก็
เหมือนของสวมใส่ชิ้นใหม่ที่จะเข้ามาใน
สิ่งที่ จิ้นกันไว้นะฮะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น ครับ ตอนนี้ก็คิดว่าราคา Jewelry อาจจะพุ่งไปเลยนะฮะ อาจจะ มีการพุ่งกันแล้วที่เมกาแลนด์นะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเหมือนกันนะครับ พอมีคลิปแอบเล่นนะฮะ ตรงนี้ขึ้นมา อี พี หก ขึ้นมานะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆที่ได้กล่องผมไปนะครับ ในการกิจกรรมคราวที่แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ เพื่อนๆก็ไปสะสมต่อกันเอาเองแล้วกันนะ มันต้องใช้สิบอันนะเพื่อนๆ ไม่งั้นก็เอาไปขายแล้วกันนะฮะ เอา Ruby มาใช้งานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกาว สิบหกนาทีละนะครับ เป็นกาว เดี๋ยวผมไปพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เป็นเกี่ยวกับการที่ เป็น partner ฮะ Metaverse Thailand นะครับ จะมาร่วมเป็น partner นะครับ กับทาง Morning Moon Village นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดในคลิปถัดไปแล้วกัน น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบยังไงรบกวนเพื่อนๆนะ ขอเลยอ่ะ ขอเลยนะเพื่อนๆนะ ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยเถอะนะครับ หรือกด Subscribe ด้วยด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะเพื่อนๆนะครับ ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เป็นค่ามาม่า ค่ากาแฟนะครับ ค่าน้ำนะครับ ขอบคุณครับ